เราจะถูกฝึกมาหรือบอกกันมาต่อๆกันมาว่าเราจะไม่เป็นภาระให้กับคนอื่นนะครับ ถ้าเราไปได้นี่อย่างเหมือนผมนี่เป็นแค่มือขาผมไม่ได้เป็นไรก็ไม่ต้องมาห่วงผมเพราะผมไปที่จุดถอนตัวเองได้อยู่แล้ว ใจจริงนะอยากจะยิงสู้ต่อนะครับแต่มันไม่ได้มือมันฉีกมันจับปืนไปอย่างนี้ไม่ได้แล้ว จริงๆนะผมยังไม่อยากถอนจนกว่ามันจะเบาบางนู่นแหละแต่ผมก็ทำไม่ได้แล้วมันก็เลยบอกให้เขาร้องขอรถเสนารักษ์ขึ้นมาหลังแนวเลยแต่ก็เร็วอยู่นะครับประมาณจากฐานล่างส่วนหลังสิบนาทีแค่นั้นเองครับเร็วอยู่
แล้วแก้วหูตอนนั้นกับตอนนี้เป็นไงบ้างครับ
ผมว่า ประเมินตัวเองก็เท่าๆเดิมครับเหมือนเหมือนครั้งแรกก็ได้ ก็ได้ยินแหละครับแต่มันถ้ามีหลายๆเสียงมาผมจะแยกไม่ออกว่าเสียงไกลเสียงใกล้อะไรประมาณนี้ครับ มันก็ประมาณ เจ็ดสิบถึงแปดสิบเปอร์เซ็นต์ นี่แหละผมว่า แต่พูดธรรมดาสองคนเราก็ได้ยินชัดเจนอยู่
แต่ตอนนั้น
แต่ถ้ามีเสียงสอดเอ่อสอดแทรกมาก็คือไม่ได้ยินแล้วครับ
แต่ตอนนั้นนี่แบบเหมือนแก้วหูแตกเลยนะ
ครับตอนนั้นก็วิ่งแบบเต็มที่เลยครับตอนตอนแรกเลยนะครับ วิ่งแบบเต็มที่เลยไม่ได้ยินอะไรเลยเสียงคนตะโกนอะไรก็ไม่ได้ยิน ก็จนฟื้น ขึ้นมาหน่อยตัวขึ้นมาหน่อยนิดนึงก็เริ่มได้ยิน